กะสวัสดีนะครับพี่น้อง ภูผา Channel นะครับ วันนี้ผมสิมาอัปเดตบ้านเฮานะครับ ว่าแล้วเสร็จไปฮอดไสแล้วนะครับ หลังจากที่ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับ โดนแล้ว ด้วยอิหยังต่างๆมันบ่ได้ลงนะครับก็เลย เป็นห่างหายไปนานนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งมุมไกลๆก่อน <coughs> เป็นไอนะครับเป็นไอช่วงนี้ก็โควิดระบาดระลอกที่3นะครับ ผมกับไอนี่ก็บ่ สิเป็นโควิดบ่จักคือกันนะครับ นี่ครับเป็นร้านค้าน้อยๆของผมนะครับ ส่วนบ้านนี่ก็ เท่าที่เห็นเดี๋ยวผมพาไป survey รอบบ้านกันนะครับนี่ เป็นราคาหลังคาอาจจะมีอยู่1 2มีอยู่3มุกนะครับแต่ว่า มันสิถ่ายให้เห็นจั่งซี้บ่ได้นะครับเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นสวนเพิ่นพอไปทางพุ้นก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งมันก็ ให้ถ่ายมุมไกลบ่ได้นะครับก็สิเห็น ประมาณนี้นะครับ ค่อยปิดน้ำ <coughs> เป็นไอนะครับเป็นไอ นี่นะครับ ตรงนี้สิเป็นหน้าบ้านนะครับ ช่างเพิ่นก็กำลังจับเชื่อม ขอบหน้าต่างนะครับ แล้วก็สิจับเชื่อมแล้วก็สิฉาบนะครับที่นี่ นี่ก็เป็นทรายที่เราเอามากองไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อที่หม้องนี้ก็สิ อาจสิแคบแน่นะครับแต่ว่าผมสิได้ย้ายตรงนี้นะครับขยับไปหันอีกนิดนึง แล้วก็มันสิเกิดพื้นที่ว่างตัวนี้ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นอีกนิดนึงก็จะเป็นพื้น2ระดับ สโลปลงมาตรงนี้นะครับ บันไดเป็น5ขั้นนะครับ1 2 3 4 5เพราะว่าบ้านมีความสูงนิดนึงนะครับ ข้างล่างก็สิปิดนะครับข้างล่างสิปิด เป็นบันได5ขั้น <coughs> นี่พอย่างเข้ามาในบ้านปุ๊บ นี่ก็เป็นทรายเพิ่นที่เพิ่นร่อนไว้นะครับร่อนไว้เพื่อสิมาจับเชื่อมแล้วก็เอาไว้ฉาบนะครับเนี่ย นี่ก็เป็น ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นลบมันเนาะลบหลังคา ก็บ่ทันแล้วครับเนี่ย นะบ่ทันแล้ว มื้อนี้ช่างก็เมื่อตะเว็นนะครับ เป็นของ ซีแพ็คโมเนียตาช้างนะครับ เป็นกระเบื้องคอนกรีต อันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ นี่ก็เก็บของเรียบร้อยนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ <coughs> เอาตรงนี้เป็นกรีดไว้เพื่อว่าสิเดินสายไฟนะครับ นี่หม่องนี้กรีดไว้เดินสายไฟ เป็นสายไฟแบบฝังนะครับ ที่เพิ่นฝังไว้แล้วนะ เฮาก็สิวางบล็อกไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เดินไปนำเส้นแบบนั้น ผมสิเอาสายไฟไว้สูงแน่ครับ เพราะว่าผมมีลูกน้อยนะครับ บ่อยากให้เพิ่นมา อาจสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่ก็สิมา นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้สิบ่มีห้องน้ำในโตนะครับ บ่มีห้องน้ำในโต <coughs> ไอ ก็สิมองออกไปเป็นแบบนี้นะครับ สภาพก็รกแน่นะครับ นี่เป็นท่อที่เอาไว้ฝังนะครับ ฝังนำผนังที่เพิ่นกรีดไปแล้วนะครับ มันใส่ท่อแนวนี้ ตัวนี้สิเป็น เริ่มจากห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ แล้วแต่สิเลือกใช้แบบใดนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม ย้อนแสงบ่จัก ก็บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับ พอดี มองออกไปก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่นี้ ห้องน้ำอยู่นี้หม่องหนึ่งนะครับ เป็นบ้านสามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ ห้องครัวบ่มีนะครับ ห้องครัวเอาไปเฮ็ดอีกหลังหนึ่งต่างหากนะครับ บ่เกี่ยวกับหลังนี้ หลังนี้เอาไว้นอน แล้วก็เอาไว้นั่งเล่นเบิ่งโทรทัศน์อิหยังนะครับ ส่วนกินข้าว หม่องกินข้าวผมสิเฮ็ดอยู่นี่นะครับ หม่องกินข้าวเฮ็ดอยู่นี่ นี่นะครับ ผมว่าสิเฮ็ดเป็นจั่งใดล่ะ นี่ละครับ หม่องนี้สิเฮ็ดประมาณหกเสานะครับ เฮ็ดเป็นจอมขึ้น หกหรือสี่นี่แหละครับ เฮ็ดเป็นจอมขึ้น จอมขึ้น เป็นปั้นหยาคือกันนะครับ เป็นหม่องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไปเฮ็ดอยู่พู้นก่อนนะครับ ไอ มันสิเป็นโควิดบ่พี่น้อง นะครับ นี่เพิ่นกรีดไว้ก็เป็นแนวนี้นะครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับ นี่ มันก็สิเป็นมุกหม่องนี้นะครับ มุกหม่องนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นมุกหม่องนี้ เพราะว่ามันยื่นออกไปนะครับ บ้านทรงนี่ถ้ายื่นออกไปมันก็สิมีมุกน้อยๆ นะครับ คือหม่องนี้ก็เป็นมุกอีกหม่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็สิมีหลังคาลดระดับลงมานี่นะครับ กลับไปเป็นมุกอีกหม่องหนึ่งนะครับ เนี่ย กับบรรยากาศข้างบ้านนะครับ กะสิเดินสายไฟมานำกำแพงนี่นะครับ ปึ๊บ กะสิมาเข้าประมาณนี้นะครับ เข้าประมาณนี้ ก่อนสิตัดสินใจเฮ็ดบ้านนะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ว่าสิจ้างช่างนำบ้านเฮา หรือว่าสิจ้างบริษัทไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมว่าการสร้างบ้านทั้งเทื่อนะครับ ถ้าได้ช่างฝีมือดีๆ ก็ดีอยู่นะครับ นำบ้านเฮาก็ได้ แต่ว่าถ้าช่างเฮาบ่เคยเห็นผลงาน บ่เคยเห็นเขาเฮ็ดมาก่อน ก็ได้แต่ยินชื่อเสียงว่าช่างคนนี้ดี คนนี้ดี เป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าถ้าเขามาเฮ็ดงานจริงแล้ว มันอาจสิบ่เป็นคือเฮาได้ยินนะครับ เพราะว่ามาตรฐานของช่างบ้านนอกนะครับ บ่สู้ช่างในเมืองนะครับ บ่สู้วิศวกรเขาออกแบบ ถ้าจ้างบริษัทนี่เขาสิมี เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ผมขอเอิ้นว่าโฟร์แมนก็แล้วกันนะครับ เป็นคนคุมงาน แต่ว่าถ้าจ้างช่างนำบ้านนอกเฮานี่ โฟร์แมน นายช่าง กรรมกร เผลอๆ อาจสิเป็นคนเดียวกันนะครับ ก็ขาดการตรวจสอบนะครับ ก็จั่งซั้นล่ะ คิดดีๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าผมเฮ็ดหลังต่อไปนี่ก็คือสิจ้างบริษัทครับ จบกว่า งานออกมาดูดีนะครับ เพราะว่ามันมีคนคุมงาน มีการออกแบบของเขามันดีแล้วนะครับผม นะครับ ฝากไว้นะครับ คลิปนี้อาจสิมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเฮานะครับ ภูผาแชนแนล ก็สวัสดีนะครับผม